สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะสวัสดียามเช้านะคะเช้านี้ก็เป็นเช้าของวัน สิ้นปีนะคะที่31ธันวาคม2566แล้วนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะเช้าวันนี้อากาศสวยงามมากๆเลยนะคะ ฟ้าสวยนะคะฟ้าสวยมากๆเลยนะคะก็หลังบ้านแอดเมย์นี่เองนะคะก็วันนี้มีหมอกลงจางๆนะคะ มีหมอกลงจางๆด้วยนะคะอากาศสดชื่นมากๆยามเช้านะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ดูนะคะท้องฟ้าหลังบ้านแอดเมย์นะคะ สวยงามนะคะวันนี้ ท้องฟ้าสวยๆมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศเช้านี้ที่บ้านแม่นะคะ บ้านแม่อ่างทองนะคะ ดูนะคะ นกน้อยนะตัวเล็กตัวน้อยก็บินออกหากินกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ชีวิตสรรพสัตว์น้อยใหญ่เนาะ ยามเช้า ชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ สดชื่นยามเช้านะคะเพื่อนๆพี่น้องๆค่ะก็วันนี้ก็เป็นวัน สุดท้ายของปีแล้วนะคะก็เมย์ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะมีความสุขนะคะก็ ปีนี้นะคะก็ปีเก่าก็จะหมดไปในวันนี้แล้วนะคะก็ขอให้ปีใหม่ที่จะผ่านเข้ามาก็มีแต่ความโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ดูนะคะ พระจันทร์ก็ยังไม่ตกไม่ลงเลยนะคะดูนะคะพระจันทร์ยังค้างฟ้าอยู่เลยนะคะนี่ <laughs> ก็ใครที่ไปท่องเที่ยวที่ไหนไกลๆก็ เมย์ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะเพื่อนๆเที่ยวให้มีความสุขนะคะสนุกสนานส่งท้ายปีเก่ากันด้วยความสุขแล้วก็ปลอดภัยในการ เดินทางนะคะในการใช้ยวดยานพาหนะด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็บรรยากาศเช้านี้ก็ดีมากๆเลยนะคะสดชื่นเมื่อคืนแอดเมย์ก็ที่บ้านก็ มีเล่นสังสรรค์ปาร์ตี้กันนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆนะคะก็เพราะว่าวันนี้กับวันพรุ่งนี้ก็ จะแยกย้ายกันมีภารกิจนะคะเพราะว่าอย่าง ลูกแอดเมย์ก็ต้องเดินทางไปบ้านแผนก็จะต้องเฉลี่ยกันไปนะคะเพื่อนๆค่ะเฉลี่ยความสุขไปทั่วๆกันนะคะ ก็ เมื่อคืนก็เลยได้แบบ มาพบปะสังสรรค์กันก่อนปีใหม่นะคะกันก่อนปีใหม่มารวมตัวกันที่บ้านแม่ก่อนปีใหม่1วันนะคะก็บ้านเอ็นเมย์ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็คือหน้าเทศกาลใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะหาเวลาแบบ พร้อมกันนะคะครอบครัวแบบมากินนะคะมากินมาทำอะไรทานกันที่บ้านแม่เนี่ยนะคะ ก็มาพบปะสังสรรค์กัน ก็ วันหยุดใหญ่ๆนะเทศกาลปีใหม่แล้วก็สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะกลับมารวมตัวกัน <laughs> ครบๆนะคะก็เมื่อคืนก็ขาดพี่ชายนะคะพี่ชายติดภารกิจ ก็ไม่ได้มานะคะวันนี้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ หมอกจางนะคะ หมอกนะคะดูนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ หมอกลงนะคะหมอกลง วันนี้มีหมอกนะคะเมย์พาเดินแค่ใกล้ๆบริเวณบ้านนี่นะคะชมบรรยากาศ ยามเช้ากันที่ใกล้ๆบ้านนี่นะคะไม่ได้เดินไปไกลนะคะเพื่อนๆค่ะจะให้ชมบรรยากาศนะคะว่าเช้านี้สวยงามแค่ไหนนะคะดูนะคะพระอาทิตย์ส่องแสง สวยไหมคะเพื่อนๆค่ะสวยไหมสวยไหม นะคะ ก็ ออกมายืนฟังเสียงไก่ขันกันนะคะที่บ้านที่หน้าบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ วันนี้ท้องฟ้าสดสวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ธรรมชาตินะคะธรรมชาติยามเช้าก็เป็นธรรมชาติที่เราแบบหาได้ที่ความสุขที่หาได้ง่ายๆนะคะรอบๆตัวเรานะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะนี่นะคะเช้านี้นะคะ สดชื่นนะคะนี่นะคะหลังบ้านเอ็ดเมย์ก็หมอกลงนะคะหมอกลงมีหมอกลงจางๆด้วยนะคะนี่ ด้านหลัง บรรยากาศสวยงามยามเช้านะคะก่อนนิดๆหน่อยๆนะคะทักทายกันในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะวันสิ้นสุดท้ายของปีแล้วนะคะเอ็ดเมย์ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านทุกคนนะคะทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะคะก็ขอให้มีความสุขนะคะในวันสุดท้ายของปีนะคะแล้วก็ ต้อนรับปีใหม่ในวันพรุ่งนี้ก็ขอให้โชคดีแล้วก็มีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะขอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะทำการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะเพื่อนๆค่ะบ๊ายบายค่ะ